ตัวมาอย่างไงไม่รู้เป็นคนจังหวัดอะไรครับ
เป็นคนจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ
อ๋อแล้วแล้วถ้าไปอุบลยังเป็นคนอยู่ไหมครับ
เป็นค่ะ
เป็น
เป็นคนสิพี่นก เป็นคนทุกที่
สงสัยเฉยๆเพลงที่เตรียมมาคือ
เต้ยลาหน้าเฟสค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอเสียงคนโสดหน่อยได้ไหมจ๊ะ ฮิฮิ อ้าวมา ร้องได้ร้องช่วยกันละกันนะคะ ฮิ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  อ้าว น้องแท็กไหลสดได้ไหมแท็กไปให้อายได้หูในมือที่อายมีคู่กินดองผูกแขนป้อนไข่คนที่กำลังไล่สดคือคนที่อายทิมไปงานแต่งอายมาบ่ไหวอัดคลิปห้องให้ละเมอลา หน้าเฟซคือหน้าเวทีมีฤทธิ์ดีกรียอมใจอยากฟังเสียงลำกลอนใดคอมเมนต์มาได้ขอมาหมอลำละหมอลำหน้าเฟซมีเหตุให้มีน้ำตาหากฟอนบ่ลงจังหวะคลิปหน้าสิขอแก้ตัวใหม่ ขอให้อายสุขสมหวังและกันเหมือนกันอิจฉาแฟนไอ้เด็กผู้นั้นคนได้ห่มนอนคงเป็นย้อนเป็นย้อนน้องบ่มีบุญเข้ามาลุ้นเอาไปผู้เสียใจคือน้องเออ มา กลอนนี้ชื่อว่าเตยลาเนเฟ กลอนนี้ชื่อว่าเตยลาเนเฟสิจัดให้เป็นพิเศษสำหรับคนแพ้ทั้งหลายกดหัวใจรัวๆให้คนถึกตัวแน่อายสัมมาปีสังวาสงานกินน้องทางออนไลน์ให้เจอให้จำได้ใจ อย่าหักไผง่ายอีกเด้อ เตยลาเตยลาหน้าหานเตยลาเตยลาหน้าหานย่านไม่ละมาอยู่หน้าเฟซแช่ให้ดังแล้วไปทั่วประเทศมีคนแห่อยู่ตรงนี้ละอายละทีละทั้งน้ำตาให้ชื่นอุรากับเขาเถิดนอ ลาใจหน้าจอก่อนเด้ออายก่อนเด้อ อาย ขอบคุณค่ะ
คุณพ่อครับร้องเป็นยังไงบ้างครับคุณพ่อ
พลังเสียงดีลูกนะ ฟังแล้วก็ชื่นใจนะก็ ก็โดยรวมแล้วก็ขอให้
ขอบคุณค่ะ
การร้องถือว่าดีขึ้นนะคะ แต่ว่ายังร้องกักกักอยู่ แล้วก็ยังเหมือนมีความกังวลนะคะ ก็เลยขาดความสนุกไป แต่ก็ขอเอากำลังใจช่วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
น้องนิวครับ ในเรื่องของการ entertain นะน้องนิวต้องเพิ่มดีไซน์ เพิ่มเติมให้มันให้มันเยอะขึ้น ด้วยการสนทนาเฮฮาแต่ตอนนี้มันขาด คือน้องไปทุกมุมที่เคยเห็นเพื่อนเคยไป แต่ยังไงแล้วมีความพยายามอยู่กล้าแล้วต้องได้ดี โชคดีจ้ะ
ขอบคุณค่ะ